ทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Cookie Run Kingdom แล้ววันนี้เราจะมารีวิวคุกกี้สามตัว ตัวแรกคุกกี้อัลมอนด์ skill ของคุกกี้อัลมอนด์ก็คือ พอเหวี่ยงกุญแจ เดี๋ยวนะ โอเค พอเหวี่ยงกุญแจมือจับศัตรูเลือดหรือ เอช พี มันจะลดทุกคน สามารถกระจายความเสียหายได้ด้วย
I will not disappoint.
แล้วก็ตัวต่อไปไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ค้างเลย
What are we gonna? I see. Sleep
ตัวต่อไปคุกกี้รสเอสเปรสโซ่ skill คือดูดศัตรูแล้วเลือดลดอะแล้วก็ระเบิดระเบิดตุ้มเลย ระเบิดระเบิดได้ด้วยทุกคน <laughs> ไม่ใช่ระเบิดตุ้มระเบิดได้ด้วย แล้วก็แล้วก็ศัตรูก็จะตุย บางทีก็ไม่ตุยอะบางทีก็เหลือเลือด ตัวต่อไป โอเค ต่อไปคุกกี้รสเอแคร์เพิ่มความเสียหายศัตรูสามตัวที่ตีแรงที่สุด แล้วก็สร้างโล่ให้เพื่อนได้ด้วย น่าจะสร้างโล่ให้เพื่อนน่าจะสามตัวมั้งตัวตีแรงด้วยนะมั้ง ทุกคนรีวิวดีๆไม่ชอบ มารีวิวในหอคอยเค้กระดับหนึ่งพอระดับสองเดี๋ยวตาย สามตัวโอเค ส่วนอีกสองตัวนี่คือต้องเอามาจริงๆ ถ้าไม่เอามานี่คือตาย ตายแบบไม่ใช่ตายธรรมดาตายโหง อีกตัวหนึ่งมันเลเวลหนึ่งไง โอ้ โอ้แหลก อืมแหลก อืม เดี๋ยวเราจะต่อสู้อัตโนมัติแล้วกันนะ เพราะว่าแบบแหลก โอ้โห ทำไมตัวนี้ตัวบางจังวะ ไหนว่าโล่ อ๋อนี่ไงตะกี้โล่ ตะกี้ไม่ใช่โล่คิ มือลั่นกดสตรอเบอรี่อีกแล้วอะไรวะ นี่ไงโล่ตัวเลยนี่หว่า ตัวดีนี่ นี่ไงนี่ไงอ้าว คือคือเราเราไม่ได้เห็น skill ลุงเลยอะอะไรวะ ลุงอย่าเพิ่งตาย นี่ skill มาแล้ว skill มาแล้วนี่มันถูกกระจายความเสียหายโอ้ เดี๋ยวนะ มันมีมันมีคนตุยแล้ว โอเคนี่ จบแบบสวยๆเก๋ๆเหลือสามตัวนะประเด็น เอ้ยทำไมคุกกี้รสเอสเปรสโซ่มันเท่จังเลยนะ ส่วนคุณลุงแบบ อืม <laughs> แบบยิ้มเออเออส่วนเอ่ออัลมอนด์ฮะอัลมอนด์ ไม่ใช่อันมันเอแคโอเค ส่วนคุกกี้รสเอแคเขาแบบอ้าฉันจะจดบันทึกต่อไป โอเคครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ปุ้ยขี้เกียจลงคลิป